เซ็นเซอร์ประตูหน้าต่าง Zigbee รุ่น ZDM01 อุปกรณ์ต่างๆ แผ่นติดผนัง คู่มือการใช้งาน ตัวเครื่อง วิธีการใช้งาน แนะนำให้เชื่อมต่อกับเกตเวย์ เข้าไปที่เกตเวย์ หลังจากนั้นนำเข็มไปจิ้มกับตัวเครื่องทางด้านบน เป็นเวลา 5-6 วินาที สังเกตไฟกระพริบเพื่อเป็นการรีเซ็ตสัญญาณไฟ หลังจากรีเซ็ตเสร็จแล้ว กดไปที่ Zigbee Device List Add Device หลังจากนั้นรอการเชื่อมต่ออัตโนมัติ เชื่อมต่อเสร็จแล้วให้กดถัดไป กดเสร็จสมบูรณ์ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวเครื่องได้แล้ว ฟังก์ชันของตัวเครื่องเราสามารถดูประวัติการเปิดปิดประตูหรือหน้าต่างได้ และมีการตั้งค่าอื่นๆอีกมากมาย
Wow!